รัน Ubuntu 24 บน Raspberry Pi 5 มันหน่วงไหม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่แรกเลย เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้นาฬิกา ตรงนี้เลย แล้วก็ จอนี่นะครับ ซึ่งจอเนี่ยเป็นจอ 4K นะครับ มันอาจจะ ทำให้ Raspberry Pi ของเราทำงานหนักนิดนึง แต่ว่า ผมก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบเรียวๆไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มจับเวลาเลยตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ นาฬิกาอันเนี้ยคือ เอาไว้ดูตอนที่เราเปิดแอปพลิเคชัน เปิดโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ แต่ว่าผมจะเริ่มจับตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อให้เห็นตอนที่เราเริ่มใช้งาน Raspberry Pi เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมมี Image ของ Raspberry Pi อยู่หลายตัวนะครับ เดี๋ยวเรา Ubuntu เนี่ยติดตั้งอยู่ในการ์ดตัวนี้ ที่เราจะทดสอบคือการ์ดของ Samsung Evo ตัวนี้นะครับ 128 GB ซึ่งความเร็วมันเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีดีมากนะครับ แต่ไม่ใช่ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดมันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งของ SanDisk นะครับ จะดีกว่าตัวนั้นจะมา ดำแดงนะครับ ตัวนั้นจะดีที่สุดเลย แล้วก็ต่อเมาส์ กับคีย์บอร์ดนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เสียบจอฝั่งนี้ แล้วก็อะแดปเตอร์ 5 โวลต์นะครับ 5.1 โวลต์ปึ๊บ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ คีย์บอร์ดติดละ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันใช้เวลาบูตสักแค่ไหน ตอนนี้จอลืมเปิดจอ ติดแล้วนะครับ จอติดแต่ว่าภาพยังไม่ออกนะ อ่ะมาแล้วมาแล้วภาพมาแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ดูเวลาหรือเปล่าว่าเราเสียบเข้าไปตอน 1 นาทีกี่วินาที เดี๋ยวเรามา ทดสอบไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ เอาไป บวกลบเองแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ตั้งแต่ตอนที่เรา เริ่มจับเวลา โอเค ตอนนี้พร้อมให้เราใส่รหัสผ่านละ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ Enter ปุ๊บ อันนี้คือ เรียวๆเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราลองเปิดตัว System Monitor ขึ้นมาดูก่อนแล้วกัน เห็นไหมครับ มันจะแหลกๆนิดนึง แต่ว่า CPU เนี่ยมันไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่ มาเดี๋ยวเรามาลองเปิดโฟลเดอร์นะครับ ใช้แอปตัวนี้นะครับ Nautilus File ตัวนี้ครับ ผมจะเริ่มคลิก เลข 20 แล้วกันนะครับ ปั๊บ1 วิ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาสัก 35 แล้วกันนะครับ 1 2 3 3 3 4 3 5 เห็นไหมครับ ผมว่ามันไวอยู่นะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดFirefox แล้วกันนะครับ Firefox นะครับ สักเลข 50 แล้วกันนะครับ 46 47 48 49 50 เอาละ มาดูว่ากี่วินาทีนะครับ โอ้5วิแล้วยังไม่ขึ้นเลย โอเค โอ้โห10วิ เดี๋ยวเราลอง โอ้โห CPU พุ่งปืดๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองเข้า Google ดู อ้าว อัปเดต อ๋อ มันน่าจะอัปเดตอยู่นะครับช่วงนี้ เดี๋ยวยังไม่อัปเดตแล้วกัน เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด enter นะครับ ตอนเลข 30 แล้วกันนะครับ 28 29 30 โอเค เดี๋ยวลอง YouTube 40 แล้วกันครับ 39 40 โอ้ my god <laughs> โอ้ เกือบ 10 วินาที ประมาณ 7 วินะครับ เดี๋ยวเราลองดูวิดีโอ 4K สักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ เอาเป็น เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่คลิกจนถึงเต็มหน้าจอเลยนะครับ เดี๋ยวลองอันนี้แล้วกันนะครับ ผมจะคลิกตั้งแต่เลข 15 แล้วกันนะครับ 12 13 14 15 โอ้โฆษณา โอเค ขอบคุณมาก กระตุกเป็นเจ้าเข้าเลย skip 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 ตอนนี้น่าจะมีเสียงออกที่จอแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดเสียงลำโพง ผมจะขยายตอน 45 แล้วกันนะครับ เต็มจอ 43 44 45 โอ้ ตอนนี้มันยังไม่ 4K นะครับ มันยังไม่ถึง Full HD ด้วยซ้ำ เดี๋ยวเราลองเลือกวิดีโอ 4K ดู Quality ตอนนี้แค่ 4080 เองนะครับ มาเดี๋ยวเราเลือก Full HD ดูกันแล้วกันนะครับ Full HD ดูก่อน 15 แล้วกันนะครับ 1 2 3 4 5 โอ้โห มาแล้วครับ ประมาณสัก 5 วิกว่าๆมาเดี๋ยวเราลองดู 4K เดี๋ยวลองดูวิดีโออันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราลองออกไปดูตัวกราฟ ตัวนี้ โอ้โห นี่แค่ Full HD นะครับ เดี๋ยวเราลองดู 4K แล้วกันเนาะ ผมจะลองคลิก 4K ตอน 00 แล้วกันนะครับ 51 52 54 55 56 57 58 59 4K ภาพมาแต่มาเฟรมเดียว โอ้ค้าง วิดีโอไม่โหลด <laughs> มันก็ไม่ได้เหมาะที่จะเอามา น่าจะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ช่างมัน โอ้โห ตอนนี้ network มันไม่ค่อยดาวน์โหลด เพราะว่าน่าจะเป็นที่ network ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวประเด็นเรื่อง YouTube เนี่ยมันก็ เราคงไม่ค่อยได้เอา Raspberry Pi 5 มาเล่น YouTube 4K สักเท่าไหร่หรอกนะครับ ผมว่า มาเดี๋ยวเราลองเปิดแอปอื่นกันดูดีกว่านะครับ ต่อไปเลย เอาเป็น GIMP แล้วกันนะครับ GIMP 00 นะครับ 58 59 60 นะลองดู GIMP จะขึ้นพร้อมใช้กี่วินาที ตอนนี้ 5 วิละ ยังไม่ขึ้นมาเลย โอ้ จะ 10 วิละ อ้าว 10 วินาทีละ เอาเงียบเลย GIMP เริ่มมาละ โอ้ 20 วิละ โอเค พร้อมใช้ประมาณสัก 20 วินะครับ ระยะเวลาในการโหลด GIMP 20 วิ อ้าว hang ค้าง โอเค มันไม่ได้ hang นะครับ แต่ว่ามันคลิกแล้วมันหลุดเฉยๆ ผมน่าจะคลิกผิดที่นะครับ 20 วิสำหรับ GIMP นะครับ โอเค ลองมาอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับ GIMP เอาสัก 50 แล้วกันนะครับ 47 18 49 50 โอเค รอบ2เนี่ยน่าจะเร็วขึ้นนะครับ นั่นไง 10 วิเองนะครับ รอบ2เนี่ยเร็วขึ้นสำหรับ GIMP โอเค เดี๋ยวมาลอง Audacity แล้วกันนะ Audacity นะครับ 15 แล้วกันนะครับ 13 14 15 5 วิผ่านไป โอเค ประมาณสัก 8 วินาทีนะครับสำหรับAudacity นะครับ เดี๋ยวเราลอง Terminal นะครับ Terminal เนี่ยน่าจะเร็วสุดละเพราะว่ามันเบามากเลยนะครับ 40 แล้วกันครับ 40 1 วินะครับ 1 วิ 2 วิ ลองอะไรดี จริงๆมันมี benchmarking นะครับ ที่เราจะเอาไว้ test ตัวนี้อยู่ ผมจำไม่ได้ว่า ชื่อแอปอะไร เดี๋ยวเราจะมาลองตัว System Benchmarking CPU run อันนี้ run core เดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะ run ตอน 30 30ปุ๊บเนี่ย CPU core หนึ่งมันพุ่งขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โห ดูใช้เวลากี่วิ ในการค้นหา prime number total time 10 วินาที น้อยสุด 0.37 โอเค เดี๋ยวเราลองสัก นี่ 4 core ไปเลยนะครับ 57 58 59 60 โอเค ผลลัพธ์ก็ประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดเนี่ยผมยังไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ ก็จะไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหม ประมาณนี้ เดี๋ยวลองแอปต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าแอปอะไรที่น่าสนใจดี Visual Studio Code แล้วกันนะครับ VS Code นะครับ VS Code เดี๋ยวเรามาเริ่มสัก 45 นะครับ 30ไอ้40 41 42 43 44 45 โอเค คลิกละ ดูว่าจะใช้เวลากี่วินาทีในการเปิดขึ้นมานะครับ 5 วิละ โอเค พร้อมใช้สักประมาณ 5-6 วินะครับ ประมาณ 10 วิชัวร์ๆ10 วินาทีในการโหลดขึ้นมานะครับ แล้วก็ ไฟล์อันเดิมที่เราทดสอบตอนต้นนะครับ ดูว่ามันจะให้การทดลองที่เหมือนเดิมหรือเปล่า 15 แล้วกันนะครับ 3 14 15 16เนี่ย 1 วิ 2 วิเองนะครับ ก็ ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม ไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่ ถือว่าโอเคอยู่ จริงๆ ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับความเร็วของ SD card เป็นหลักนะครับ น่าจะเป็นหลัก เดี๋ยวเรามาลอง Brave สัก 10 วินาทีที่ 10 แล้วกันนะครับ ผมจะคลิกวินาทีที่ 10 นะครับ 7 8 9 10 พูดผิดพูดถูกละ โอเคมา โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ประมาณสัก 7 วินาทีนะครับ 7 วินาที ค่อนข้างเร็วอยู่นะครับ แต่ว่าการโหลดการอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันเร็วอยู่แหละ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันหน่วงนะครับ สมมติว่าผม drag มือไปทางซ้ายปั๊บ ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เห็นไหมครับ มันมีความ refresh rate ที่มันต่ำนะครับ มันต่ำเนี่ย refresh rate มันต่ำ มันไม่ต่อเนื่องวืบวืบแต่ว่ามันจะขาดขาดหายสมมติว่า drag จากทางขวาสุดไปทางซ้ายสุด เนี่ย เท่าที่สังเกตเนี่ยประมาณสัก 4-5 เฟรมเองนะครับ เนี่ยสัก 4-5 เฟรมเอง ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันควรจะต่อเนื่องเลยนะครับ มันควรจะลากต่อเนื่องเลย เนี่ยไม่กี่เฟรมเองนะครับ แต่ผมว่ามันก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งแหละสมมติว่าผมพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ กว่ามันจะขึ้นตรงนั้นเนี่ย มันใช้เวลานะครับ มันหน่วงตั้งแต่ที่ผมกดแล้วมันจะออกตรงนั้นเนี่ย K B เห็นไหมครับ I คือมันหน่วงมากเลยนะครับ กว่ามันจะขึ้นมาเนี่ย ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราจะเอามาต่อตรงๆแบบนี้ ผมว่ามันอาจจะดูแปลกๆหน่อย คือเลื่อน cursor เนี่ยก็ lag นิดนึงนะครับไม่นิดหรอก ผมว่า lag อยู่แหละ เวลาเรา drag ตัว Windows เนี่ยลองดูนะครับ ตัวเมาส์เนี่ยก็ lag แบบทำงานได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับผมว่า แล้วยิ่งเวลาที่เราพิมพ์เนี่ย โอ้โห ยิ่ง lag เลยครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราลองพิมพ์ตัว K 1ตัวนะครับ ฟังจากเสียงคีย์บอร์ด แล้วผมจะพูดคำว่า K ตอนที่มันโผล่ขึ้นมานะครับ K เห็นไหมครับ ผมว่าแทบจะ1วิเลยมั้ง ลองเนี่ยเท่าที่เราลองจับเวลาดู K 1วินะครับ โอ้โห แม่ก็โอ้ my god จะแม่เจ้าหรือโอ้ my god จะแม่ก็หรือโอ้ my เจ้าดี เนี่ยมัน1วิเลยนะครับคุณผู้ชม A B C D E F ผมจะพิมพ์ K ที่คีย์บอร์ดนะครับ ลองฟังเสียงเอา ปั๊บ โอ้โห วิกว่าๆเกือบ2วิด้วยซ้ำ โอเค หน่วงมากครับคุณผู้ชม แต่ผมว่าถ้ามีจอสักถ้ามีจอ Full HD เนี่ยมันอาจจะไม่ lag แบบนี้ก็ได้มั้ง อันนี้นะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผม test ที่จอเท่าที่ผมมี ก็คือ 4K ตรงนี้ โอ้โห นี่ขนาดเลื่อนเมนูตรงนี้ยัง lag เลย เคอร์เซอร์นี่ไปไกลละ ส่วนไอ้ด้านหลังเนี่ยเพิ่งขึ้นมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอุบัติการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะ ข้อจำกัดทางด้านไหน มีความเป็นไปได้สูงที่จะ เป็นเพราะ GPU มันไม่น่าจะเหมาะที่จะเอามา ทำอะไรแบบนี้เท่าไหร่ 60 แล้วกันนะครับ 57 58 59 60 โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันใช้เวลาในการ shutdown นานแค่ไหนนะครับ อ้าว ดับแล้ว ดับไปแล้วเรียบร้อยนะครับ น่าจะประมาณสัก 5 วิเอง ตอนที่ shutdown นะครับ โอเคสำหรับการทดลองคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคำถามของคุณผู้ชมที่สอบถามเข้ามานะครับ ว่ามัน lag ไหมมันหน่วงไหมนะครับ เวลาที่เราเปิดโปรแกรมต่างๆ เปิดโฟลเดอร์ เปิดไฟล์ต่างๆนะครับ อุ่นๆ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอยากให้ลองก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับ ไปแล้วครับ